เคล็ดลับการสอบ IC License และ Derivative License ให้ผ่านในรอบเดียว สวัสดีครับ ผมพ่อบ้านนักลงทุน วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ IC License ใบอนุญาตการเป็นผู้แนะนำด้านการลงทุนตลาดหลักทรัพย์ และ Derivative License หลักสูตรเพิ่มธุรกรรมด้านสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเช่น DFAT ให้ได้สอบผ่านกันตั้งแต่รอบแรกแบบสบายๆ
IC License หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Single License ในที่นี้ผมจะขอเรียกว่า IC ก็แล้วกันนะครับ และในส่วนของ Derivative License ในที่นี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่า DL นะครับ
เทคนิคการเตรียมตัวสอบในแบบฉบับของพ่อบ้านนักลงทุน ข้อที่ 1 เนื่องจากเนื้อหาที่ใช้ในการสอบค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเนื้อหาส่วนไหนบ้างที่จะออกสอบและส่วนไหนบ้างที่ไม่ออกสอบ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเตรียมตัวนะครับ ผมขอแนะนำอ่านหนังสือเล่มสรุปของพ่อบ้าน เพราะผมจะคัดกรองเนื้อหาที่จำเป็นต้องอ่าน และสรุปสูตรสำคัญที่จำเป็นต้องใช้ไว้ให้เราด้วย ทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจและคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็สามารถอ่านได้แบบสบายๆ
2. ทดลองทำข้อสอบของพ่อบ้านทั้งหมดโดยอาจจะเปิดเล่มสรุปของพ่อบ้านควบคู่ไปด้วย ถ้าหากยังไม่แม่นในเนื้อหาของส่วนนั้น
3. ให้ลองทำข้อสอบอีกรอบโดยรอบนี้ขออย่าให้เปิดเล่มสรุปของพ่อบ้านนะครับ เพื่อทดสอบว่าตัวเองเข้าใจถูกหมดทุกข้อหรือไม่ 4. ให้ทำชุดข้อสอบออนไลน์ผ่านเว็บพ่อบ้านก่อนไปสอบจริง เพื่อจะได้ประเมินตัวเองว่าควรจะสอบจริงได้แล้วหรือไม่ จะได้สอบไม่ผ่านไปในครั้งแรกเลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าสมัครหลายๆรอบ และอาจจะทำให้เสียกำลังใจหากยังสอบไม่ผ่านสักที 5. ถ้าทดสอบแล้วว่าตัวเองผ่านก็ไปสอบจริงได้เลย แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็ควรกลับมาอ่านเล่มสรุปและลองทำข้อสอบให้ผ่านก่อนไปสอบจริงนะครับ
6. ไม่ต้องรีบไปสอบจนเกินไป ให้ใจเย็นๆ ขอแม่นๆ และเข้าใจ รอบเดียวก็สอบผ่านได้แบบสบายๆ ครับ
ศูนย์สอบมีที่ไหนบ้าง สำหรับศูนย์สอบจะมีให้เลือกอยู่2ที่นะครับ คือ 1. ศูนย์สอบ ATI 2. ศูนย์สอบ AIMC ผู้สอบสามารถเลือกสอบไปทั้ง2ที่ มาตรฐานการสอบจะเหมือนกัน ผู้สอบสามารถเลือกสถานที่ได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้ววันที่ต้องสอบต้องเอาอะไรไปบ้าง 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. เครื่องคิดเลข แต่ว่าเครื่องคิดเลขในที่นี้ห้ามใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนซื้อครบชุด ซื้อครบชุดพร้อมสอบ IC หรือ DL แถมฟรีโปรแกรมจำลองสอบผ่านเว็บ ลูกค้าสามารถทำแบบทดสอบออนไลน์ประเมินความพร้อมของตัวเองก่อนสอบจริงได้ จำลองสถานการณ์เสมือนเราสอบจริง มีการจับเวลา และบอกผลว่าคุณสอบผ่านหรือไม่เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จ หากสนใจหนังสือหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1. เพจพ่อบ้านนักลงทุน 2. www single license man 3. ID Line @พ่อบ้าน มีแอดด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ